สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะดวงคนเกิดทั้ง7วันคลิปนี้ดวงประจำวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์2568ค่ะเช่นเคยนะคะการงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพรวมถึงนะมีคำแนะนำจากลูกเต๋า Oracle ด้วยนะแต่ว่ายังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะสีมงคลค่ะวันจันทร์นี้ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะใช้ฟ้าใช้น้ำเงินค่ะยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์การงานกับการเงินหรือโชคลาภต่างๆใช้สีเขียวเช่นเดียวกันนะคะยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ค่ะ จันทร์นี้หลีกเลี่ยงสีแดง มาเริ่มกันเลยค่ะคนเกิดวันอาทิตย์68 69ค่ะ และ58ไพ่ทาโร่ค่ะเลข8นะคะ8เหรียญเลข3ค่ะ The Empress ค่ะ เลข7ค่ะ7ถ้วย การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะวันนี้นะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะบางทีคุณอาจจะมีสภาวะที่บางทีเหนื่อยล้าเกินไปกดดันตัวเองเกินไปนะคะหรือว่าเป็นความไม่พร้อมของสุขภาพร่างกายนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะนะจะทำอะไรมันดูไม่มีพลังพอหรือว่านะไม่มีความสามารถหรือบางทีมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้าไปทำให้เรารู้สึกว่าอันนั้นก็ต้องจัดการอันนี้ก็ต้องจัดการนะเพียงแต่ว่าด้วยตัวคุณเองเนี่ยพลังเยอะและเป็นคนที่มีฝีมือนะดังนั้นประสบการณ์ฝีมือหรือแม้กระทั่งความสามารถพิเศษของคุณคุณสามารถที่จะหยิบจะจับมันนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มาใช้แก้ไขปัญหามาใช้ทำให้การงานมันผ่านวันนี้ไปได้นะคะความขยันความอดทนนะการใช้ฝีมือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางความถนัดของคุณเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยให้ผ่านวันนี้หรือจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าได้นะคะ นะในส่วนของการเงินค่ะการเงินเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์เนี่ยสถานการณ์การเงินดีกว่าผู้ชายเยอะเลยนะคะ การเงินดีนะราบรื่นนะคะไปติดต่ออะไรต่างๆนานาความสามารถในการจัดการนะคะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำธุรกิจหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของความสวยความงามผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งหมดนะคะเรียกว่าจะเรียกเงินเรียกทองจะทำเงินได้เยอะมากกว่านะ แล้วตัวคุณเองนะนอกจาก support ตัวเองแล้วนะยังอาจจะต้องมีรายจ่ายในการ support คนใกล้ชิดได้นะคะ วันนี้ใช้จ่ายเงินแบบสบายมือสบายเยอะเลยนะคะนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายวันอาทิตย์เนี่ยมีเรื่องปวดหัวเรื่องตัวเลขเรื่องทางบัญชีนะคะเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองมันไม่ใช่เงินขาดมือนะคะนะคุณเองตัวคุณเองอาจจะยังมีคนคอย support อยู่นะคะไปติดต่อธุรกรรมติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองติดต่อผู้หญิงก็จะได้รับความช่วยเหลือดีนะคะเพียงแต่ว่าบางที ด้วยตัวเลขในบัญชีหรือด้วยเรื่องเกี่ยวกับเอกสารพวกนี้ทำให้ปวดหัวอาจจะต้องแบบว่า นะมีคนมาคอยช่วยนะคะเพื่อให้เราเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาอะนะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักยังไม่ใช่เท่าไหร่นะคะวันนี้สำหรับคนโสดวันอาทิตย์นะคะ จริงๆคุณก็เนื้อหอมแหละนะก็จะมีคนอยากจะเข้ามาคุยด้วยอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาจีบแต่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คนที่เราถูกใจนะแต่ถ้าคุณโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงวันอาทิตย์นะคะบางทีเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากคุยกับคนนี้อย่ามายุ่งกับฉันนะคะเราอาจจะสนใจคนอื่นมากกว่าเนาะแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่จะคืบหน้านะคะผู้ชายวันอาทิตย์คุณต้องปรับปรุงตัวเองก่อนนะคะต้องอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องหล่อกว่านี้หน่อยนะคะต้องดูดีกว่านี้โดดเด่นกว่านี้นะจึงจะเรียกร้องความสนใจให้แบบว่าผู้หญิงที่คุณสนใจผู้หญิงที่คุณอยากคุยกับเขาเขาจะได้หันมาสนใจเรานะคะ ส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้นะคะต้องเน้นในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์ดูแลตัวเองอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีของเรานะคะดูแลตัวเองมากหน่อยนะเพราะบางทีถ้าเราปล่อยปละละเลยนะคะนะฉันจะแต่งเนื้อแต่งตัวทำตัวยังไงก็ตามแต่ยังไงฉันก็มีแฟนแล้วแฟนฉันก็คงยังรักฉันนะวันนี้มันไม่แน่เสมอไปนะคะบางทีมันจะอาจจะมีคนที่จะเขาเรียกว่าเล็งๆแฟนเราอยู่หรือว่าบางทีแฟนเราอาจจะอดที่จะเปรียบเทียบตัวเรากับ คนอื่นหรือเปล่าหรือกับแฟนคนอื่นประมาณนี้นะคะไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะวันนี้ สุขภาพระวังเรื่องการกินอย่างเดียวนะคะวันนี้อาจจะให้ความสำคัญกับการกินเยอะไปหน่อยนะคะอันนั้นฉันก็ชอบอันนี้ฉันก็อยากกินนะคะนะระวังโรคอ้วนเนาะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะวันนี้เป็นวันที่จะต้องพยายามที่จะเคลียร์สะสางนะคะนะอะไรก็ตามแต่เรื่องที่มันสร้างปัญหาให้เราไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เป็นตัวบุคคลหรือเป็นอะไรก็ตามแต่มันสร้างปัญหาให้มันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเราปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วางทิ้งไปนะคะอะไรที่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราเนาะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์18 85ค่ะ และ77ทาโร่นะคะเลข7 7ไม้ค่ะ เลข6 6เหรียญ17นะคะเดอะสตาร์ค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะอันนั้นก็ต้องจัดการอันนี้ก็ต้องทำนะคะแล้วตัวคุณเองต้องใช้พลังเยอะเพราะว่านะคะคู่แข่งนะหรือว่าคนที่เขาเรียกว่า ใช้คำว่าคู่แข่งถูกแล้วทั้งคู่แข่งภายในและคู่แข่งภายนอกนะคะเราหยุดนิ่งเฉยไม่ได้นะคะแล้วก็หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่ได้นะคะนอกจากพละกำลังนอกจากการใช้แรงแล้วนะคะหรือจากการทุ่มเทแล้วเนี่ยความรู้คือสิ่งสำคัญด้วยนะคะคุณอาจจะต้องรู้มากขึ้นนะคะใส่ใจในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพในการงานของเรานะคะมันก็จะเติบโตมันก็จะก้าวหน้ามันก็จะเอาชนะคนอื่นได้หรือว่าคนอื่นก็จะมาโค่นเรามาแข่งกับเราไม่ได้เนาะ เรื่องของการเงินค่ะ วันนี้ถือว่าลงตัวมีจับจ่ายใช้สอยตัวคุณในเรื่องของการบริหารจัดการประสบการณ์ในการหาเงินประสบการณ์ในการเขาเรียกว่า มีใช้จ่ายตามฐานะตามที่ต้องการเลยเนาะแล้วก็เป็นวันที่ อาจจะเป็นวันที่มีคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินกับเรานะคะนอกจากดูแลตัวเองแล้วเราอาจจะต้องใช้จ่ายในการดูแลคนอื่นด้วยหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นทางการเงินประมาณนี้นะแต่ว่าอย่าช่วยจนตัวเราเดือดร้อนนะคะบางทีคุณอาจจะเรียกว่ามีลูกน้องบริวารนะมาขอความช่วยเหลือเราก็เห็นใจเขานะคะช่วยเขาไปแล้วก็ คือจริงๆมันช่วยเขาอ่ะมันดีนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้าง connection หรือว่าบางทีก็จะมีการเรื่องของการตอบแทนบุญคุณกันอะไรพวกนี้มันไม่มีปัญหาตรงนั้นนะคะแต่ว่าต้องดูด้วยว่าอย่าให้เราเดือดร้อนนะคะ ความรักค่ะ ความรักวันนี้ถือว่ามีความสุขตามอัตภาพนะคะคนโสดวันจันทร์คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมีความสุขกับการทำงานทำงานเสร็จกลับบ้านนะคะอยู่คนเดียวมีความสุขแบบโสดๆไม่ได้สนใจว่าฉันจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะคะเอาเป็นว่าวันนี้มีความสุขแบบโสดๆมีความสุขได้ที่ได้ใช้เวลาคนเดียว นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะวันนี้ก็อาจจะมีระยะห่างหน่อยนะคะเพราะว่าทั้งคุณทั้งแฟนคุณต่างคนต่างมีช่วงเวลาของตัวเองที่ไม่ค่อยไม่ได้สนใจแฟนและไม่อยากให้แฟนมาวุ่นวายด้วยนะแต่ว่ามันก็เข้ากันได้ดีตรงที่ว่า คุณก็อยู่คนเดียวได้แฟนคุณก็อยู่คนเดียวก็มีความสุขดีเอาเป็นว่ามีระยะห่างที่พอเหมาะพอควรและมีความสุขทั้งคู่ก็แล้วกันค่ะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ถือว่าตัวคุณเองสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะด้วยความเชี่ยวชาญด้วยความสามารถเฉพาะทางของคุณนะด้วยประสบการณ์ด้วยนะคะอะไรก็ตามแต่ปัญหาที่คุณเคยเจอมาเคยแก้ไขมาและเคยจัดการมาแล้วคุณก็จะสามารถที่จะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่วันเราเจอปัญหาใหม่เจอเหตุการณ์ใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเราอาจจะทำผิดพลาดได้แล้วก็พอวันต่อๆไปก็มีโอกาสที่จะแก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นหรือพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลข5ค่ะ48 45ไพ่ทาโร่นะคะเลข9ค่ะ9ไม้19นะคะเดอะซันค่ะเลข2 2ดาบการงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้เน้นประคองตัวนะคะสิ่งที่อยู่ในมืองานที่เรารับผิดชอบหรือว่าอะไรถ้ายังทำได้ทำไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดไกลอย่าเพิ่งไปคิดวุ่นวายเรื่องของการพัฒนาการเติบโตความก้าวหน้าพวกนี้ยังไม่ใช่วันนี้นะคะวันนี้แค่รักษางานหรือหน้าที่รับผิดชอบของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ส่วนใหญ่เป็นปัญหาที่เราเคยเจอมาแล้วล่ะนะคะมันอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆดูน่าอึดอัดบ้างแต่ว่า หรือดูไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเรานะเจอมาเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรับมือได้หมดนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่จะเหนื่อยมากขึ้นหน่อยนะคะจากการที่บางทีนอกจากงานตัวเองแล้วเรายังต้องช่วยเหลืองานส่วนรวมงานคนอื่นหรืออะไรแบบนี้นะคะการเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยไม่ได้เสียเปล่านะคะเราอาจจะเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาในอนาคตนะคะ เรื่องของการเงินดีมากนะคะได้ไพ่ที่ดีทั้งสองสำรับค่ะการเงินเนี่ยถือว่าคล่องตัวมากๆนะคะได้ไพ่ที่เขาเรียกว่าให้โชคในเรื่องของการเงินด้วยนะอาจจะมาผิดวันไปนิดนึงนะคะเดอะซันมาผิดวันแหมถ้ามาวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นสุดๆเรื่องโชคลาภนะคะแต่วันนี้ก็โอเคละนะหยิบจับอะไรก็มีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะดวงการเงินดีมีโอกาสที่จะนะเริ่มต้นใหม่ๆหรือมีความสุขมีความพอใจนะคะปริมาณเงินหรือจำนวนเงินของคนเกิดวันอังคารแต่ละท่านคือความร่ำรวยมันแตกต่างกันโชคก็แตกต่างกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือความสุขและพอใจกับสิ่งที่ได้รับนะคะอยากได้อะไรก็ได้อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อนะคะเป้าหมายทางการเงินก็บรรลุเรียกว่าสมหวังในทางการเงินนะคะมีความสุขพอใจมากๆนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวดูแลทุกคนได้นะคะ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับเรื่องของความบันเทิงนะคะนะเกี่ยวข้องกับเมืองจีนเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเหล่านี้นะคะจะเรียกว่าจะทำเงินได้มากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ ความรักค่ะทรงๆนะคะคนโสดก็มีความสุขแบบโสดๆยังไม่ได้เปิดรับใครสักเท่าไหร่นะคะนะคุณเองคุณรู้สึกเหมือนกับว่า ยังไม่ได้เจอที่ถูกใจคุณใช้เวลาคนเดียวคุณใช้เวลากับครอบครัวนะคะยังไม่เจอคนที่บางที เราอยากจะคุยกับเขานะคะหรือบางทีถ้าเราอยากคุยกับใครเราอาจจะเจอคนที่โลกส่วนตัวสูงแล้วเขายังไม่ได้เปิดใจรับเรานะก็พยายามกันต่อนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้พยายามหาเวลาใช้เวลาร่วมกันนะคะกินข้าวด้วยกันนะคะนะเรียกว่า ความเป็นครอบครัวเนี่ยสำคัญมากๆนะคะแต่ระวังหน่อยระวังในเรื่องของการสื่อสารมันอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งแบบลิ้นกับฟันแบบพูดไม่เข้าหูกันเล็กๆน้อยๆนะคะก็ทำวางเฉยบ้างนะคะทำไม่ได้ยินมั่งมันก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้น สุขภาพนะคะระวังเรื่องของความบันเทิงนะคะนะสุขภาพเสียจากการกินการดื่มของที่มันไม่มีประโยชน์หรือของที่มันทำอันตรายต่อร่างกายนะคะก็เบาๆหน่อยก็แล้วกันค่ะบางทีสนุกบางทีชอบแต่ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารออนไลน์ระบบอินเทอร์เน็ตระบบออนไลน์ต่างๆค่อนข้างที่จะจำเป็นและก็สำคัญกับคุณมากๆในวันนี้นะคะ คนเกิดวันพุธ 47 88 ค่ะ และ 41 เลข6ค่ะ The Lovers นะคะ เลข2 2ไม้ค่ะเลข7 7เหรียญ การงานคนเกิดวันพุธค่ะการงานวันนี้อาจจะต้องเน้นในเรื่องของ connection สายสัมพันธ์นะคะยิ่งรู้จักคนเยอะมีคนรักมีคนชอบนะคนนู้นเราก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีคนนี้ก็ชอบพอกันนะคะมันจะทำให้งานของคุณราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ที่มันมีปัญหาไปได้คือบางทีมันอาจจะมีปัญหาจากเป็นที่เป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะนะด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าโชคดีว่าดวงแข็งดวงแข็งดวงมีคนรักมีคนเอ็นดูนะคะมีคนสนับสนุนนะแล้วก็ตัวคุณเองก็เขาเรียกว่าอาจจะได้รับผลกระทบ เล็กน้อยแต่ว่ารอดตัวได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ อาศัยว่าเราต้องมีคนคอยช่วยคอยแนะนำหรือว่ามีกองหนุนหน่อยก็แล้วกันนะคะยิ่งรู้จักคนเยอะยิ่งส่งผลดีต่องานของคุณค่ะ เรื่องของการเงินค่ะเน้นในเรื่องของการวางแผนระยะยาวนะคะวันนี้เอ๊ะทำยังไงเงินจะเข้ามาหลายทางนะคะนะเงินเข้ามาทางเดียวอาจจะวันนี้มันก็มีพอจับจ่ายใช้สอยแหละไม่เดือดร้อนอะไรนะคะมีเขาเรียกว่ามันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ว่าบางทีมันเป็นวันที่เราจะต้องมองในระยะยาวว่าเอ๊ะนะลำพังรายได้ทางเดียวเนี่ยในอนาคตปีหน้าหรือว่าในปีต่อๆไปมันอาจจะไม่เพียงพอนะคะเราต้องพยายามที่จะวางแผนนะคะนะคนค้าขายก็ต้องเน้นเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดนะการขยับขยายกลุ่มลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะนะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราต้องขยายให้ไกลออกไปนะคะแตกลายแตกสาขาออกไปก็ได้เช่นเดียวกันต้องวางแผนในระยะยาวเพื่อการเงินที่มันจะดีแล้วก็มั่นคงในอนาคตนะคะนะวันนี้การเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะนะไหว้พระไหว้เจ้าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสที่จะสมหวังสมปรารถนาในเรื่องการเงินค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะคอยช่วยอยู่ค่ะวันนี้ ความรักค่ะความรักทรงๆค่ะได้ไพ่เงินไพ่งานนะคะคนโสดวันพุธก็นะให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องนะคะทำงานของเราไปหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะนะรักใครชอบใครยังอยู่นิ่งๆอยู่เหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้ก้าวข้าม ยังไม่ได้ก้าวข้าม friend zone นะคะก็ยังอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมค่ะไม่คืบหน้าโฟกัสให้ถูกเรื่องกันละกันนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ได้เรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละคือสิ่งสำคัญนะคะทั้งคุณทั้งแฟนคุณอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากกว่านะคะตราบใดที่นะงานไม่มีปัญหายังมีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายนะอาจจะมีการวางแผนอนาคตบ้างซื้อบ้านซื้อรถโน่นนี่นั่นแต่ว่าก็เพื่อความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นความหวานความโรแมนติกการจะมานั่งดูแลเอาใจใส่กันอาจจะไม่ได้ มีตรงนั้นนะคะแต่ว่าก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ สุขภาพนะคะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเลยนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดขาปวดหลังปวดไปหมดนะคะวันนี้ก็ดูแลมันอยู่ที่กิจกรรมของแต่ละท่านนะคะก็ดูแลกันตามอาการค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานนะคะพลังที่จะต้องมีตลอดทั้งวันนะคะไม่ใช่ว่านะช่วงเช้าฉันก็ขยันจังเลยอันนั้นฉันก็จะทำอันนี้ฉันก็จะทำพอช่วงบ่ายนี้นั่งหงอยไม่อยากทำอะไรเลยเบื่ออะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะเราต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้แบบว่ามีพลังทั้งวันนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ54นะคะ82และ25เด็กถือไม้ค่ะ เลข1 1ถ้วยเด็กถือถ้วยค่ะ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้ถือว่างานดีนะคะนะดวงดีนะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนะคะนะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกระตือรือร้นทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างมีความหวังว่าเนี่ยอันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้เดี๋ยวฉันเริ่มต้นทำอันนี้แล้วโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าเดี๋ยวต้องบอกว่าคุณเองคุณต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะคะมันเป็นการเริ่มต้นก้าวแรกนะคะคุณยังสามารถที่จะเก่งกว่านี้ได้โตกว่านี้ได้หรือพัฒนาไปมากกว่านี้ได้นะคะคนที่ทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนะอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามๆอะค่ะนะถือว่าโดดเด่นนะคะมีโอกาสที่จะโดดเด่นแล้วก็ ถ้าค้าขายก็ลูกค้าเข้าร้านมากกว่าคนอื่นๆมากกว่าร้านอื่นนะคะขายดีอยู่ร้านเดียวนะคะดีค่ะนะเรื่องของการเงินโอ้ยสบายนะคะนะอาจจะไม่ได้ไพ่เงินขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นไพ่ของความสุขเป็นไพ่ของความพอใจอะค่ะนั่นหมายความว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับรายได้ที่ได้รับพอใจมีความสุขนะคะได้ใช้จ่ายเงินตามสบายนะคะใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุขด้วยนะใช้จ่ายเงินเพื่อความบันเทิงนะคะเข้าสังคมพวกนี้อาจจะดูดเงินไปเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามีความสุขและฉันก็มีจ่ายด้วยนะคะดังนั้นก็ไม่ห่วงในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าวันนี้พอใจและมีความสุขมากๆคนที่ทำธุรกิจบันเทิงนะคะนะคนที่ทำ ร้านอาหารอะไรพวกนี้นะคะถือว่าได้เงินได้ทองขายดิบขายดีมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ สุขภาพความรักค่ะ ความรักวันนี้ก็ถือว่าดีนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกเขาเรียกว่าจะฟินหน่อยนะคะมีความสุขนะอาจจะมีคนมาเริ่มต้นพูดคุยนะคะได้ไพ่ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเรื่องความรักนะคะถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีเราอาจจะสนใจใครบางคนหรือมีใครบางคนมาสนใจเรานะคะเพียงแต่ว่าอนาคตนะมันอาจจะยังไม่แน่นอนหรอกเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นเรียกว่าเริ่มต้นรู้สึกดีเริ่มต้นชอบนะคะแต่แม่หมอมองว่าเป็นคนใหม่มากกว่านะคะนะเข้ามาพูดเข้ามาคุยเนาะนะอาจจะ ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนชัดเจนอาจจะคุยกันสนุกสนุกแต่ว่าอย่างน้อยก็มีความสุขดีนะคะวันนี้ได้เริ่มต้นค่ะส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะคะรักกันว่าไงว่าตามกันทุกสิ่งทุกอย่างมันชื่นมื่นมันมีความสุขเนาะอาจจะมีแบบว่ามีเรื่องงอนกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็งอนพอให้ได้งอค่ะงอแล้วก็มันหวานมันโรแมนติกกว่าเดิมนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะตัวคุณคุณรู้ว่า ต้องทำอย่างไรต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรนะคะ มันลงตัวนะ ลูกเต๋า Oracle สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กๆน้อยๆนะมีเรื่องที่ทำให้เราเอ๊ะไม่สบายใจหรือ ผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแค่รอยขีดข่วนนะคะแค่กระทบกับเราเล็กๆน้อยๆบางทีไม่ต้องแก้ไขซะด้วยซ้ำไม่ต้องจัดการนะเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ขออภัยค่ะ73ค่ะ72และ46เลข5นะคะ5เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญ เลข2นะคะ The High Priestess ค่ะ วันนี้ในเรื่องของการงานนะคะการงานวันนี้ต้อง ตั้งสมาธิหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจหรือมีเรื่องรบกวนจิตใจหรืออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันทำงานคนเดียวไม่มีคนช่วยแล้วตัวคุณเองอาจจะเป็นวันที่นะเราใช้ความรู้สึกเข้ามาประกอบการตัดสินใจเข้ามาจัดการสถานการณ์ให้ความรู้สึกมันอยู่เหนือเหตุผลนะคะไม่ว่าการที่ทำงานอยากทำงานร่วมกับคนที่เราชอบเราอยากทำงานด้วยนะคะหรือบางทีเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะนะคนนี้เราอยากทำงานแต่เขาไม่อยากทำงานกับเรานะบางทีมันใช้ความรู้สึกเยอะไปมันก็จะอ่อนไหวกับเรื่องของบรรยากาศในการทำงานทำให้ทำงานอย่างไม่มีความสุขอย่าเลือกที่รักมักที่ชังนะคะคุณต้องทำงานร่วมกับใครก็ได้นะหรือว่าพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะคะวันนี้อาจจะ เป็นวันที่ไม่ค่อยมั่นใจว่าอนาคตมันจะเป็นไปยังไงนะมันจะสำเร็จหรือเปล่าไอ้สิ่งที่เราทำนะ เอาเป็นว่าวันนี้อย่าอ่อนไหวกับสถานการณ์การงานหรือว่าแม้กระทั่งตัวบุคคลที่มีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะแค่ทำเต็มที่เต็มความสามารถไม่เลือกที่รักมักที่ชังแค่นี้โอเคละในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินวางแผนมาดีนะคะตัวคุณเริ่มคิดที่เรื่องของการเก็บหอมรอมริบการเก็บสะสมการลงทุนนะการเริ่มต้นที่จะคิดในเรื่องของ นะจะร่ำจะรวยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วางแผนมาดีมากและตัวคุณเองอาจจะมีรายจ่ายมากหน่อยนะเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นนะคะบางทีมีคนเจอคนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยคนใกล้ชิดคนรอบข้างนะอาจจะเจอสถานการณ์วุ่นวายทางการเงินหน่อยแต่ว่าด้วยความที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็วางแผนมาดีแล้วก็ วันนี้ต้องบอกว่าเงินน่ะแทบจะไม่อยากไม่หลุดออกจากมือนอกจากว่าบางทีเรามีความจำเป็นต้องช่วยคือบางทีเราก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเนาะพอเจอคนเดือดร้อนเราก็ช่วยแต่ว่าช่วยในจุดที่เราไม่เดือดร้อนแล้วเพราะว่าคุณวางแผนการเงินมาดีมากนะคะอาจจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามาซะด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นนะการรายรับที่จะเข้ามามันอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะก็ต้องรอในระยะยาวนะคะ ความรักค่ะความรักคนโสดนะ อาจจะมีการเริ่มต้นก้าวแรกนะคะสำหรับผู้ชายวันศุกร์เนาะนะคุณอาจจะเจอผู้หญิงที่เหมือนกับว่ามีเสน่ห์แล้วเราสนใจแต่ว่าคุณเองคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าไปรุกจีบอย่าไปลุยจนเกินไปผู้หญิงเขาจะกลัวเอาหรือเขาก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะนะตกลงเราจริงใจหรือเปล่าคุณต้องค่อยๆไปทีละ step ทีละ step นะคะแต่ว่าถ้าด้วยหน้าไพ่แล้วคุณมีโอกาสเจอแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากนะถ้าเป็นผู้หญิงวันศุกร์เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าด้วยเสน่ห์ของคุณนะมีคนสนใจอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่มั่นใจนะหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาจริงใจกับเราไหมนะคะเขาโสดจริงหรือเปล่าต้องระวังด้วยนะบางทีด้วยดวงเราอ่ะมีแต่คนที่บางทีมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมาชอบประมาณนี้มันก็เลยอาจจะทำให้ทำใจลำบากหน่อยนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ในความสัมพันธ์ปัญหาอาจจะเกิดจากฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์นะคะอารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอารมณ์ไม่นิ่งอาจจะเป็นวันนั้นของเดือนอาจจะฮอร์โมนแปรปรวนพวกนี้เพราะฉะนั้นผู้ชายวันศุกร์คุณอาจจะต้องพยายามที่จะเตรียมรับมือกับอารมณ์ที่แปรปรวนของแฟนคุณนะคะเราก็ต้องนิ่งเราก็ต้องมั่นคงไว้ก่อนนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ได้มีปัญหา ต่อโครงสร้างความสัมพันธ์ของเรานะคะก็ยังรักกันเหมือนเดิมแหละนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรับมือกับอารมณ์ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาของฝ่ายหญิงในความสัมพันธ์หน่อยนะคะ สุขภาพนะคะอาจจะระวังปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าปอดหลอดลมทางเดินหายใจหัวใจพวกนี้มีปัญหาบริเวณช่องอกก็ต้องดูแลกันตามอาการนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะเป้าหมายของคุณเป็นเป้าหมายในระยะยาวนะดังนั้นกว่าจะไปถึงจุดนั้นเราก็ต้องอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะบางทีบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะนะทำไมฉันโดดเดี่ยวจังเลยไม่มีใครมาสู้ไม่มีใครมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยคิดช่วยทำนะคะต้องอดทนนะคะ คนเกิดวันเสาร์29 83 43ค่ะ ราชินีดาบค่ะ เลข2 2ถ้วยเลข4 4ไม้ การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ก็ต้องเข้มงวดหน่อยนะคะถ้าสำหรับผู้หญิงวันเสาร์นะคะนะงานคุณสื่อว่าวันนี้อาจจะเป็นวันต้องเคลียร์อันนั้นก็ต้องจัดการอันนี้ก็ต้องจัดการแต่ว่าต้องบอกว่าความสามารถของคุณโดดเด่นมากความสามารถการประสบความสำเร็จการเป็นคนที่สามารถที่จะสั่งการได้นะคะปัญหาคือบางทีมีคนอิจฉาในความสำเร็จอิจฉาในความโดดเด่นของคุณแต่ว่าไม่แคร์นะคะนะตัวคุณคุณไม่ต้องไปแคร์คำคนไม่ต้องแคร์คำพูดหรือสายตาคนอื่นนะคะมั่นใจอย่างไรทำอย่างนั้นเลยนะคะเข้มงวดได้ก็ต้องเข้มงวดนะคะก็เด็ดขาดได้ก็ต้องเด็ดขาดนะมันเป็นจุดเด่นของคุณนะคะนะส่วนผู้ชายวันเสาร์เนี่ยผู้หญิงอาจจะโดดเด่นมากกว่าหรือคุณอาจจะรู้สึกกดดันกับผู้หญิงในทีมหรือผู้หญิงที่ทำงานร่วมกันหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงพวกเนี้ยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเราเองเราก็สงบปากสงบคำให้ผู้หญิงนำน่าจะดีนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะสบายๆนะคะวันนี้นะมันเป็นส่วนของการที่มีคนคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนเราในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเรียกว่ามีคู่หูมีคู่คิดมีคนรักมีคนเอ็นดูนะคะก็ถือว่าการเงินลงตัวนะคะนะมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยนะคะมีความมั่นคงนะคะมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแล้วส่งผลดีกับเราด้วยนะคะ เรื่องของความรักดีเช่นเดียวกันค่ะมีความสุขนะคนโสดมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่านะ เจอคนที่ทำให้เราเรียกว่าพูดคุยแล้วมีความสุขเราถูกใจเขาก็ถูกใจเรานะคะนะมีโอกาสเจอคนจากการออกงานการเข้าสังคมบางทีก็มาทางสายเพื่อนกลุ่มเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือบางทีเป็นเพื่อนเราเองนี่แหละนะคะเป็นเพื่อนกันมานานอยู่ดีๆก็จะจีบฉันซะแล้วนะคะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะแต่ใดๆก็ตามแต่วันนี้มีโอกาสที่จะมีความสุขบางท่าน ถ้าก่อนหน้ามีคุยกันนะคะวันนี้อาจจะมีนัดกินข้าวนัดเดทมีเปิดใจมีขอเป็นแฟนนะคะวันนี้ต้องบอกว่าดวงความรักดีค่ะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะคะใช้เวลาร่วมกันความสุขชื่นมื่นนะคะได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ต่างฝ่ายต่างมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เรียกว่ามีความสุขเกี่ยวเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะที่ทะเลาะกันก็อาจจะมีแบบมาขอคืนดีซื้อของมาง้ออะไรแบบนี้นะคะโอ้มีความสุขค่ะ สุขภาพล่ะสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะนะอาจจะต้องระวังมากหน่อยนะคะอุบัติเหตุจากการทำงานหรือว่าเจ็บป่วยจากเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักกันนะคะก็เพิ่มความระมัดระวังนะคะไม่ประมาทเนาะ ลูกเต๋า Oracle สำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้สิ่งสำคัญที่คุณต้องตระหนักคือนะคะอย่าให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันบานปลายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องของการเงินมีแนวโน้มว่าบางทีเงินมันรั่วไหลออกไปเยอะนะจากการที่บางทีเรารู้ว่ามันคล่องตัวมันไหลเวียนดีอยู่แล้วนะคะคุณอาจจะมีใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขใช้จ่ายเงินในการเปย์คนอื่นเปย์คนใกล้ชิดพวกนี้ ใช้จ่ายเงินเพื่อความสบายใจของตัวเองต้องหยุดให้ทันนะคะมีโอกาสที่เงินรั่วไหลเยอะนะคะค่าใช้จ่ายบานปลายหรือบางทีนะปัญหาบานปลายได้ง่ายด้วยในเรื่องอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะหยุดให้ทันเนาะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ยังคงอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ให้กำลังใจกันทุกวันเจอกันทุกวันนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ